ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอทราบนามเจ้าของสวนด้วยครับ
ชื่ออุไรมีมากค่ะ ชื่อเล่นคือชื่อแต๋วค่ะ
อ๋อขออนุญาตเรียกว่าพี่แต๋วนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนิพาพรปัตตาวตังหรือพี่ใหญ่นะคะ
พี่ใหญ่ครับขออนุญาตทีหนึ่งเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนของพี่แต๋วครับ
อ๋อ คุณแต๋วนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามา4 ปีแล้วนะคะจากต้นที่ดูไม่ดีเลยตอนนั้นนะคะพอมาเจอปุ๋ยของเรา ตอบโจทย์นะคะคุณแต๋วก็เพิ่มผลผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะนั้นที่ผ่านมาคือ4 ปีปีนี้เนาะคุณแต๋วมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ใช้ของเรามาตลอดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็หมายความว่าพาผมมาพบกับความมั่นใจของเจ้าของสวนที่ชื่อว่าพี่แต๋ว
ใช่ค่ะ
ถามเขาเรื่องเลยครับพี่แต๋วครับที่นี่เรามีทุเรียนพันธุ์อะไรครับมีจำนวนกี่ต้นในเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
มี300กว่าต้นเนื้อที่ประมาณ15ไร่ค่ะ
เป็นทุเรียนพันธุ์
พันหมอนทองค่ะ
อายุกี่ปีครับ
ประมาณ8ปีค่ะ
8 ปีนะครับ
ค่ะ
พี่แต๋วครับตอนที่เราเจอครั้งแรกนั้นน่ะประมาณปีเท่าไหร่ครับที่ปัญหาทุเรียนของเราเกิดขึ้น
อ๋อปี62ค่ะ
62นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุเรียนตอนนั้นมันมีปัญหาอะไรครับ
ก็ต้นมันเหลืองค่ะใบมันเหลืองค่ะเหมือนขาดธาตุอาหารนะคะ
ใช้ไปกี่ครั้งครับถึงเห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็ใช้ประมาณ 4-5 ครั้งติดต่อกันนะคะใบก็รู้สึกเขียวเข้มสดใสขึ้นมาค่ะแล้วที่เหลืองๆก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับค่ะ
ผลผลิตล่ะครับมันเป็นยังไงบ้างดอกมันดีไหมสมัยตอนที่เราพอใช้มาแล้วเนี่ยตอนนั้นก็สอนเป็นสินะครับ
ค่ะ
สอนเป็นแล้วผลผลิตของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็เพิ่มขึ้นทุกปีอะค่ะ
ปีแรกตอนนั้นได้มาสักเท่าไหร่กันนะตอนสอนเป็นอะ
โอ้ ตอนเป็นก็ได้มาสักตันกว่าๆค่ะ
ตันกว่าๆ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นพอเขารู้แล้วรู้ว่าจากเป็นสาวแล้วเขาเริ่มจะเรียกว่าขยายเผ่าพันธุ์เขาแล้วเนี่ยมาเท่าไหร่ครับสักกี่ตัน
มา 5 ตัน10 ตันค่ะ
โอ้ล่าสุดนี่10 ตัน
ค่ะแล้ว
10 ตันเนี่ยน้ำหนักของผลเป็นยังไงครับ
โอ้ผลสวยค่ะ3 โล 3 โลหน่อยๆผลสวยเปลือกไม่หนาค่ะลูกกลมค่ะ
นั่นคือช่วงที่เราเริ่มใช้มา
ค่ะ
ตอนนี้ครับเนี่ยขณะนี้เราอยู่กันเกือบปลายเดือนกุมภาแล้วเนี่ยซึ่งช่วงนี้สวนของพี่แต๋วเนี่ยนะครับเราใช้สูตรนวัตกรรมใหม่หรือยังครับ
ใช้แล้วค่ะ
ใช้แล้วเมื่อเดือนอะไรครับ
ใช้มาได้เดือน2 เดือนแล้วค่ะ
ใช้ตอนเดือนธันวานั้นของเราปี67ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเอามาทำอะไรเกี่ยวกับต้นทุเรียนเราครับ
ก็ใช้เปิดตาดอกอะค่ะ
แล้วใช้ไปมากน้อยขนาดไหนจนถึงขั้นที่เรียกว่าเห็นผลอย่างไรครับ
อ๋อก็พ่นสัก3 รอบก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงมีตาดอกขาวๆขึ้นมาค่ะ
แล้วลักษณะอื่นล่ะครับของต้น
ต้นก็ไม่ค่อยเน่าค่ะต้นก็ดีไม่ค่อยมีแผลไม่ค่อยเน่าใบก็ดูสดใสเขียวขึ้นมาและดอกก็ออกดีค่ะ
ครับ ดอกออกดีนะครับ
ค่ะดกมากค่ะ
คำว่าดกมากเนี่ยในหนึ่งต้นเนี่ยเราคิดว่าออกดกกว่าปีก่อนที่ผ่านมาตอนได้5 ตันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับสมมติว่าปีก่อนๆเนี่ยได้มา
โอ้
50% ปีนี้ทั้งต้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
80-90%
8-90% เชียวนะครับ
ค่ะ
โอ้โหดอกออกขนาดนี้คิดว่าต้น8 ปีเนี่ยเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับ
โอ้กะว่าสัก80 ลูกอะค่ะ
8 ปีเอา80 ลูกเลย โอ้นี่ถือว่าเป็นสายแบกไหมถ้าในวงการเขาถือว่าเป็นสายแบกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่เรากล้าแบกถึง80ลูกต่อต้นแล้วลูกออกมาประมาณ3กิโลกว่าๆถูกไหมครับเป็นมาตรฐานเลยเนี่ยเหตุอันใดเราถึงมั่นใจขนาดนั้นครับดูจากอะไร
ก็ดูจากความสมบูรณ์ของต้นนะคะของใบอะค่ะ
ว่าสมควรไว้
ค่ะ
กะไว้กี่ตัน
ก็ประมาณ50ตันนะคะ
โอ้โห
จากปีที่แล้ว10ตัน
มั่นใจ
ต้นละ80ลูก300ต้นกะไว้50ตันสิ่งสำคัญครับผมอยากจะสอบถามอีกนิดนึงว่าเราเนี่ยนะครับได้มองไว้เนี่ยถ้าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันง่ายไหมเมื่อก่อนเราอาจจะมีความยุ่งยากในการใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมันง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
มันง่ายแบบไหนบ้างบอกผมสิ
ค่ะง่ายคือเมื่อก่อนเราต้องใช้แคลเซียมโบรอนอะมิโนสาหร่ายหลายตัวค่ะอันนี้เราใช้ตัวเดียวจบเลยค่ะ
แล้วเราร่วมกับ สารเคมีที่ใช้กับศัตรูพืชอย่างไรบ้างครับ
ก็มีฆ่าแมลงฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยไฟยาลานั่นเองค่ะ
มันใช้ร่วมกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ใช้ได้เลยนะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่คือประสบการณ์ของการใช้จริงถูกไหมครับ
ค่ะ
การใช้ในทุกครั้งนั้นแมลงต่างๆมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดไหมครับในการใช้ร่วมกัน
ก็ลดลงค่ะ
แล้วความหนาแน่นของแมลงก็เบาบางลงด้วย
ค่ะ
เพราะดูแล้วนี่ถ้าดูแล้วถือว่าอย่างนี้เรียกว่าใบสวยไหมครับ
ก็โอเคอยู่ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
โอเคในระดับไหนถ้ามันมี100เราโอเคระดับไหน
80ค่ะ
80นะครับ
จะเอา100ก็เอา80
เอา80พอ
ค่ะ
เผื่อใจไว้หน่อย
ค่ะ
แต่การเผื่อใจนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความมั่นใจเป็นตัวกำกับถูกไหมครับ
ค่ะ
ความมั่นใจยังกำกับอยู่เสมอเลยในฐานะที่ผมเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีคุณภาพแน่นอนเพราะเจ๊แต๋วเองก็บอกว่าปีที่แล้วลูกทรงก็สวยนะครับปีนี้ยิ่งเจอสูตรใหม่นะครับไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มแล้ว
ค่ะ
รูปทรงมาแน่นอนที่นี่ตอนที่เขามาซื้อปีที่แล้วอ่ะมีลงมาซื้อหรือว่าเราขายเอง
ลงมาซื้อค่ะ
ลงมาซื้อเขาชมสวนเรายังไงบ้าง
ก็ชมเขาว่าโอ้ยทุเรียนลูกกลมสวยเปลือกไม่หนา
เปลือกบาง
ค่ะเปลือกบางทรงสวยทรงกลมค่ะ
โอ้โหแล้วสีกลิ่นของทุเรียนของเราเป็นยังไงเขาชมไหม
ก็สีเหลืองหวานอร่อยค่ะ
โอ้ครับนี่นอกจากชื่นชมด้วยตัวเองแล้วนะครับลงเองก็ยังมายืนยันด้วยซ้ำไปสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องเกษตรกรครับเป็นความภาคภูมิใจของพี่แต๋วเองซึ่งมองว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นมันมีแต่อัตราเพิ่มครับอัตราลดแทบจะไม่มีเลยที่จะเพิ่มก็คือว่าเพิ่มผลกำไรของเธอต้นทุนล่ะอยากถามนิดนึงต้นทุนกับเมื่อก่อนที่คนข้างสวนของเราเนี่ยเขาใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งอย่างอื่นร่วมด้วยอ่ะต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ต้นทุนก็ลดต่ำลงค่ะ เราไม่ต้องใช้หลายตัวใช้ตัวเดียวอะค่ะ
ถ้าตอนสมัยเมื่อ4 ปีก่อนนะหน้านั้นนะที่เรายังไม่เจอกันนะไม่เจอกับคู่หูเนี่ยตอนนั้นเราใช้ต้นทุนเกี่ยวกับเคมีเยอะไหม
เยอะค่ะ
พอมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยแหละครับมันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นใช้100พอมาใช้คู่หูสักกี่บาทกันทีเดียว
โอ้ก็ลดไป50-50อะค่ะ
ก็ถือว่าต้นทุนก็ลดลงไปด้วยนะครับ
ค่ะลดลง
โอ้โหในฐานะที่มีแต่เรื่องการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพมากอย่างนี้ อยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรที่เขาอยากได้รับความยั่งยืนอย่างเราสุขภาพของเราเป็นอย่างไรบอกเขาด้วยครับ
ก็เชิญชวนพี่น้องมาร่วมใช้เวิร์นแพนด้วยกันค่ะลดต้นทุนเยอะค่ะแล้วไม่ต้องผสมหลายตัวตัวเดียวจบในตัวเดียวเลยค่ะ
โอ้โหชัดเจนนะครับ ชัดเจนย้ำเน้นขีดเส้นใต้สำทับด้วยสิ่งที่เธอบอกว่าลดต้นทุนไม่ต้องมีหลายตัว ในฐานะของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ เราจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่กำลังเลลังใจอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ มั่นใจนะคะขอให้ชาวสวนทุกท่านมั่นใจด้วยนะคะสวนนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจาก วัดเขาสุกิมนะคะ มีเวลาก็เชิญเข้ามาชมได้นะคะว่าสวนสวยจริงๆเกิดจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะมีสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ เพิ่มคือแตกตัวเร็วละลายเร็วและก็ผสม ยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นกลุ่มออยชัดเจนเลยค่ะไม่ติดหัวฉีดนะคะฉีดพ่นสบายๆไม่ต้องผสมหลายครั้งทีเดียวจบใช่ไหมคะคุณแต๋ว
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะ มาลองดูนะคะเพราะว่าอันนี้คือชีวภาพ 100% มั่นใจค่ะ
โอ้โห ความมั่นใจครับอยู่ในทุกแห่งหนของประเทศไทย โดยเฉพาะนักการเกษตรครับ และนี่คือการสำทับการขีดเส้นใต้ การโยงประโยคที่เรียกกันว่าความยั่งยืนอยู่ในทีเดียวกันครับ ขอให้พี่น้องการเกษตรนะครับร่วมใจกัน แต่อย่าลืมนะครับ ของดีมักมีผู้เลียนแบบ ใครเลียนแบบก็ตามทีครับ เลิกซะเถอะ เพราะเรานั้นคือหนึ่งในเรื่องของความยั่งยืนทางการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะเจอกับสวนดีๆ กับความยั่งยืนที่มั่นคง และสำคัญครับ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง วันนี้เราทั้งสามลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ